5 ข้อที่บอกว่าคุณเติบโตอย่างมีวุฒิภาวะ ทำไมวุฒิภาวะถึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะมันจะเป็นตัวบอกได้ว่าชีวิตของเราเนี่ยจะเป็นยังไง ความต่างของมันเลยก็คือ คนที่มีวุฒิภาวะค่ะ เขาจะใช้ชีวิตอย่างมีทิศทางและมีความหมาย แต่คนที่ขาดวุฒิภาวะจะทำให้ชีวิตไร้ทิศทาง ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ และสิ่งที่น่ากลัวกว่าที่คิดนั่นก็คือ นอกจากมันจะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองแล้วเนี่ยมันยังสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าวุฒิภาวะเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุ บางคนอายุน้อย แต่ความคิดโตเป็นผู้ใหญ่ บางคนอายุมากกว่า แต่ความคิดยังไล่ตามอายุไม่ทันเลยก็มีค่ะ ซึ่งวุฒิภาวะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความคิดจิตใจ และการแสดงออกทางด้านอารมณ์ นี่คือ 5 ข้อที่จะบอกได้ว่าเราเติบโตอย่างมีคุณภาพ 1. ค่ะ ไม่ตัดสินคนอื่น คนที่มีวุฒิภาวะค่ะ เขาจะไม่ตัดสินใคร เพราะเราทุกคนค่ะไม่สามารถที่จะรู้ตัวตนจริง ๆ ของคนอื่นได้ และทุกคนล้วนมีทั้งข้อดีและข้อเสีย หากรีบตัดสินคนอื่นมากเกินไป เราอาจพลาดโอกาสที่จะได้รู้จักด้านดีๆ ของเขาก็ได้นะคะ 2 ค่ะ ไม่เอาความสุขไปผูกไว้กับใคร คนที่มีวุฒิภาวะค่ะ เขาจะไม่คาดหวังความสุขจากคนอื่น เพราะมันคือความทุกข์ที่แน่นอนจากความไม่แน่นอนของคนอื่นๆ และที่สำคัญคือเขาจะสร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง 3. ใช้สติก่อนพูดทุกครั้งคำพูดที่หลุดออกจากปากเนี่ยมันเรียกคืนมาไม่ได้ยังไง ความรู้สึกของคนฟังที่เสียไปเนี่ยก็เรียกคืนมาไม่ได้เช่นกันค่ะ รู้ไหมคะว่าคนที่เขามีวุฒิภาวะเนี่ยเขาจะไม่พูดจาเพื่อความสะใจ ไม่พูดเพื่อเอาชนะใคร เพราะชัยชนะที่ได้มาจากความขัดแย้งเนี่ยก็ไร้ซึ่งประโยชน์ค่ะ 4. มองโลกในความเป็นจริง เมื่อพูดถึงความสำเร็จนะคะ คนที่เขามีวุฒิภาวะเนี่ยเขาจะเข้าใจโลกทันทีเลยค่ะว่ามันไม่มีอะไรได้มาง่าย ๆ และความสำเร็จก็ไม่ได้เกิดขึ้นในทันที เมื่อลงมือทำอะไรไปแล้วเนี่ยมันก็ย่อมมีเวลาของมัน และที่สำคัญคือเขาจะไม่ล้มเลิกอะไรง่าย ๆ ค่ะ 5. ค่ะ ไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว คนที่มีวุฒิภาวะเนี่ยเขาจะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ไม่เคยคิดที่จะหยุดเรียนรู้ และไม่เคยคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งพอแล้ว 5 ข้อนี้นะคะ ลองเช็คดูกันได้นะคะ ฝากติดตามเพจลูกเกด .com ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี